สวัสดีรอบดึกนะครับ วันนี้อยู่ที่สนามเทนนิสโนอาแล้วก็เรากำลังขึ้นไม้ demo ชุดใหม่นะครับ ที่เป็นไม้วิลสันแล้วก็ Head ที่กำลังขายกันอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะ โอเค มาถ่ายคลิปกันต่อที่บ้านนะครับ เนื่องจากว่าที่โนอาเขาปิดซะก่อนวันนี้ ก็วันนี้ผมเอาไม้ demo ที่วันนี้เราเตรียมขึ้นเอ็นนะฮะเสร็จบางส่วนแล้วก็ไม่ไม่เสร็จบางส่วนนะ มาให้ดูกันว่าเราได้เพิ่มอะไรเข้าไปใน demo ที่เราทำ demo program กันอยู่นะครับ ซึ่งปกติ demo program เนี่ยเราก็จะให้ลูกค้าลองแร็กเก็ตได้หลายอันเลยนะครับ บางคน สี่ บางคน เจ็ด บางคน สิบสอง อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีมีทุกรูปแบบเลยนะครับ เราค่อนข้างจะ open เรื่องนี้ จุดประสงค์คืออยากที่จะให้ลูกค้าได้ได้ทดลองว่าไม้เทนนิสอันไหนที่เขาตั้งใจมาแล้วเทียบกับไม้เทนนิสที่เราแนะนำไป อันไหนมันจะตอบโจทย์มากกว่ากันนะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตว่าไม้เทนนิสช่วงนี้ที่มันเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่น่าลองนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยกองนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้เทนนิสที่เราจะคุยกันวันนี้นะฮะก็จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดแปดไม้นะครับ แล้วก็โบนัสอีก สอง อันก็คือชุดนี้ Tecnifibre นะฮะแต่ว่าขอเริ่มที่ Head ก่อนละกันนะครับ Head ตอนนี้เปลี่ยน distributor แล้วครับ สถานะเขาเปลี่ยนจากบริษัทชินโฮลดิ้งมาเป็นบริษัท ซี อาร์ ซี Sport นะครับ ซึ่ง ซี อาร์ ซี Sport ก็คือ Super Sport นั่นเองนะฮะ ในอดีต Super Sport ก็เป็น distributor ของ Wilson แล้วก็ตอนนี้ Wilson ก็มาทำธุรกิจจำหน่ายแร็กเก็ตแล้วก็อุปกรณ์เทนนิสอื่นๆ ด้วยตัวเองนะครับ เราจะเห็นว่ามี Wilson Shop สามสี่ แห่งในประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ทำให้ ซี อาร์ ซี เนี่ยเขาก็ต้องหาแบรนด์อื่นมาทดแทน ก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นของ Head นะครับ ซี อาร์ ซี เข้ามาแล้วนะครับ เขาก็เริ่มเอาสินค้าเข้ามานะครับ ก็ปัญหาเรื่อง supply ก็จะน้อยลงนะฮะ ก็เลยถือโอกาสทำ demo นะครับเพิ่มขึ้น อันดับแรกเนี่ยที่ต้องพูดเลยก็คือเป็นตัว Head Speed Legend ตัวนี้นะครับ สีดำนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า นะครับ เขาเปิดตัวออกมาก่อนการที่จะถึงเวลาอันสมควรนะ เพราะว่าด้วยความตั้งใจของ Head เนี่ย ปกติ Speed เนี่ยเขาจะเปิดตัวประมาณ สอง ปีครั้งนะครับ Speed ตัวล่าสุดคือ สองพันยี่สิบสี่ เป็นสีขาวดำนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเข้าใจว่าโนวัคตอนนี้ก็ใกล้ที่จะจะ retire แล้วนะครับเขาก็เลยต้องรีบที่จะเข็นตัว Head Speed Legend ออกมานะครับ ซึ่ง Speed Legend ตัวนี้ก็จะเป็น signature ของ Novak เห็นไหมฮะโลโก้ของ Novak อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีลวดลายที่ออกจะมินิมอลนิดหนึ่งนะครับ สีดำแล้วก็มีพวก lettering เป็นสีทองนะครับ ทำให้แบบไม้ตัวนี้มันดูดูพรีเมียมขึ้นมานะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็น major update เลยก็คือเรื่องเทคโนโลยีที่อยู่ในไม้ตัวนี้นะครับ จากเดิมที่มันเป็น Auxetic นะฮะก็ Head ไม่ได้ตัด Auxetic ทิ้งนะครับ แต่ว่าเพิ่ม material ตรงเข้าไปใหม่นะครับ ตรงที่เป็นที่เป็นก้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าข้างในเนี่ย เห็นว่าเขาเขียนว่า High Bore นะครับ High Bore คือ Hybrid Boron นะครับ ซึ่งจะทำให้โดยรวมเนี่ยก็คือมันจะทำให้ feel มันอ่อนลงนะครับ เวลาที่เราตีบอลเนี่ย เราจะรู้สึกได้ว่าก้านมันมัน flex มากขึ้นนะครับ Hybrid Boron เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือว่ามันเสริม strength ของอคอไม้นะครับทำให้เวลาที่ตีบอลหนักๆเนี่ยนอกจากเวลาที่ก้านมัน flex แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะ return บอลกลับไปได้ power ที่ดีด้วยนะครับ คนที่ได้ลองนะครับ จะพบว่า Speed Pro หรือว่า Speed เอ็ม พี Legend ตัวนี้ power จะดีกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ ในขณะที่ความนุ่มนวลมากกว่าเดิมนะฮะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ในต้นปีหน้าเนี่ยจะมี Speed ออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือ Speed สองพันยี่สิบหก ซึ่งก็จะเป็นเทคโนโลยีเดียวกับอันนี้นะครับ เป็น Hybrid เอ่อ Boron เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะทำให้ใน Speed Line ของ Head เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัว Limited นะ อันนี้มันก็จะเป็น Inline Product ทั่ว ๆ ไปนะครับ มันก็จะมีขายตลอดทั้ง Life Cycle สอง ปีนะฮะทีนี้ทำไมว่ามันจะต้องเป็น Speed สอง สีนะครับมันคงอธิบายไม่ได้ด้วยด้วยด้วย material หรือว่าด้วยดีไซน์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในในวงการนะฮะแล้วเราเคยได้ใช้แร็กเก็ตของวิลสันเนี่ยจะรู้ดีว่าวิลสันเนี่ยเป็น number one ในเรื่องของ performance racket โดยเฉพาะ Wilson Blade นะครับที่ครองใจนักเทนนิสวัยรุ่นทั้งอเมริกานะครับ แล้วก็ในทั่วโลก ทีนี้ Head เขาจะทำยังไงถึงจะ attract คนกลุ่มนั้นมาได้อยู่ดีจะให้เอา Speed มาตีเลยอย่างเงี้ยมันก็ประหลาดประหลาดใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเขาทำ Speed ให้ feel เหมือนกับ Blade นะครับ ซึ่งถ้าคนที่ได้ลองนะทั้ง สองเวอร์ชันนะครับ จะพบว่า Speed สีขาวดำเนี่ย feel จะค่อนไปทาง Blade นะฮะในขณะที่ Speed สีดำตัวเนี้ยนะครับ Legend ตัวเนี้ย feel จะเป็นเหมือนกับ Original Head Speed เลย ก็คือมันจะแข็งแข็งกลวงๆนะครับ มันมีความดิบของ feel อยู่นะครับ ตีแล้วเหมือนกับว่าเราได้สัมผัสบอลเต็มใบนะฮะ มันจะรู้สึกถึงถึง feel บอลที่ดีกว่า เวลาที่เราอัดบอลแรงๆ จะรู้สึกว่าระยะตกสั้นลึกอะไรพวกนี้มันจะจับ feel ได้ง่ายกว่านะครับในขณะที่คนที่ที่เป็นสายวิลสันเนี่ยเขาจะชอบความนุ่มนวลของของ Blade นะฮะ ก็ Head ก็เลยทำออกมา สอง เวอร์ชันเลยเพื่อที่จะมาแข่งกับ Wilson Blade โดยตรงนะครับ นี่เป็นที่มาที่ไปเนาะก็ ใครที่อยากจะมาลองนะ ตอนนี้คือเรามีให้ลองที่สนามเทนนิสโนอานะครับ ทั้ง Speed เอ็ม พี แล้วก็ Speed Pro Legend นะครับ โอเค ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Rare Item อีกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะฮะ Head Radical เอ็ม พี Palm Tree Crew นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นสีพิเศษ feel ก็ไม่เหมือนกับ Head Radical สีส้มที่ที่มีขายอยู่นะฮะ ถ้าถามว่าในในภาพรวมนะ อันนี้ตียากกว่า แต่อันนี้ก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับ มันต้องจับคู่กับเอ็นที่ที่เข้ากับไม้นะฮะ เนื่องจากว่า feel ของไม้ตัวนี้จะแข็งกว่า Head Radical เอ็ม พี สีส้มนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาไปขึ้นเอ็นแล้วก็ทำ demo ให้นะครับ ให้ตีเปรียบเทียบกันเลยว่าชอบแบบไหน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอชอบ feel ของสีส้ม แต่ชอบสีของอันนี้ก็เดี๋ยวมาทดลองกันได้นะฮะสี่ตัวต่อมาวิลสันทั้งหมดนะครับ อันแรกเลยนะครับ Wilson Shift เก้าสิบเก้า L US Open นะครับ จริงๆเนี่ยเราตั้งใจจะทำ Shift เก้าสิบเก้า L Demo มานานแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย supply ของไม้วิลสันเนี่ยค่อนข้างจะ limited นะครับ ไม่ค่อยเขาไม่ค่อยส่งของมาให้เรานะครับ หรือว่าเขาไม่ได้ของมันไม่พอหรืออะไรก็ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้ว แต่แต่ตอนนี้คือคือไม้มันเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มันทะลักเข้ามาค่อนข้างเยอะ เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นเราเราทำ demo ของ Wilson Shift เก้าสิบเก้า L US Open ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเออหลายๆ คนคงจะได้ลอง Wilson Shift เก้าสิบเก้า L ที่เป็นสีขาวล้วนแล้วแหละนะครับอ่าเราก็เลยเอาของแปลกมาให้ลองกันนะครับ เท่าที่เราได้ลองตีดูนะครับเเราพบว่าตัวนี้มันนุ่มนวลกว่าสีขาวนะครับ อาจจะชอบก็ได้คือสำหรับสาวๆที่เขาอาจจะไม่ได้limit ว่าต้องเป็นไม้สีขาวล้วนอะไรเงี้ยแต่ชอบ feel นุ่มๆนะฮะอันนี้จะตอบโจทย์นะครับ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องมาเปรียบเทียบกับไม้สีขาวตัวอื่นๆ อย่าง Tecnifibre อย่างเงี้ยนะครับสาวๆที่ต้องการไม้เทนนิสสีขาวไปตีด้วยแล้วก็ทำคอนเทนต์ด้วยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้นะครับจากการที่เราทำ demo program เนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะครับจะมีแค่สอง factor ในการเลือกเลือกไม้เทนนิสนะครับนอกจากเรื่องสีนะสีสันยังไงก็ต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ factor ที่สำคัญ สอง อันนะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของความนุ่มนวลนะฮะเวลาที่ตีบอลออกไป แล้วโดนกลางหน้าไม้เนี่ยมันมันให้สัมผัสบอลที่นุ่มนวลขนาดไหนไอ้ feel ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวบอกว่าเขาเขาจะตีได้หรือเปล่านะครับกับอันที่ สอง ก็คือเรื่องของ stability เวลาที่โดนหน้าไม้ ตีบอลโดนหน้าไม้ตรงนี้ ไม้มันไม้มัน push เข้าไปแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าไม้มัน twist แบบนี้หรือเปล่านะฮะ มันต้องต้องมาลองอ่ะ คือมันมันไม่มีทางไหนที่มันจะตอบได้จากการอ่านแค่แค่อ่านสเปคเท่านั้นนะครับ คืออย่าง สอง อันนี้ Shift U S Open เก้าสิบเก้า แอล กับ Tecnifibre T-Fight สองแปดห้า เนี่ย สเปคมันใกล้กันมากเลยนะ หน้าไม้ ร้อย อันนึง แล้วก็หน้าไม้ เก้าสิบเก้า อันนึง แล้วก็น้ำหนัก สองร้อยแปดสิบห้า นี่ก็ สองร้อยแปดสิบห้า สเปคมันใกล้กันมากนะครับ แต่ว่า Tecnifibre จะเด่นเรื่อง stability ในขณะที่ Shift จะเด่นเรื่องความนุ่มนวลนะฮะ ทีเนี้ยสาวๆที่เขาอาจจะโฟกัสไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะชอบความนุ่มก็อาจจะเลือกวิลสันไปก็ได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่เราได้ให้ลูกค้าลองนะฮะลูกค้าจะชอบตัว Tecnifibre นะครับ แล้วก็เป็น setup เอ็นที่เราเลือกไว้ก็จะเป็น Mark สิบ ผสมกับ Tour Bite Soft นะครับ จะจะเข้ากันได้ดีที่สุด แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะมีตัวนี้ให้ลองด้วยนะฮะ ก็แวะมาลองกัน ต่อมาเป็นคู่แข่งของ Speed นะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้อันนี้เป็น Wilson Blade U S Open ครับหน้า เก้าสิบแปด น้ำหนัก สามร้อยห้า กรัม แล้วก็ pattern สิบหกคูณสิบเก้า นะครับ ในสี U S Open เนี่ยเขาทำมาแค่แค่น้ำหนักเดียว แต่ผมเข้าใจว่ามีอีกสเปคหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เข้าไทยเนี่ยก็จะเป็น Blade ร้อย แอล นะครับ ทีนี้ Blade เก้าสิบแปด U S Open เนี่ย โดยทั่วไปสเปคก็คือ Blade เก้าสิบแปด เหมือนกับ Blade สีเขียวนะฮะ แต่ว่า feel แตกต่างกันแน่นอนนะครับ เท่าที่ได้ลองเคาะๆดูนะ ผมยังไม่ได้ลองตีแต่เท่าที่ลองเดาะบอลดูเนี่ยผมว่าสัมผัสบอลมันนุ่มกว่านะครับ นุ่มกว่า Blade เก้าสิบแปด สีเขียวแน่นอน แต่ว่า power เป็นยังไงเนี่ยยังไม่รู้นะฮะยังยังไม่ได้ลองเพราะว่าเพิ่งขึ้นเอ็นเสร็จวันนี้เอง แล้วก็เพิ่งจะมีของมาเติมสต็อกเมื่อตอนอาทิตย์ที่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะเปิดให้ลอง demo กันนะครับ ผ่าน demo program ตัวต่อมาที่สาวๆ ถามหากันมาตลอดนะครับ อันนี้คือ Wilson Clash Roland Garros สีพีชนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคที่หนักนิดหนึ่งนะครับ น้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบห้า กรัม แล้วก็หน้าไม้ ร้อย นะครับ จุดเด่นของ Clash ก็คือว่ามันเป็นไม้ที่ตีง่ายคำว่าตีง่ายเนี่ยหมายความว่าคือมันสามารถที่จะตีโต้แล้วบอลยังสามารถ keep rally กันได้อยู่นานๆนะครับ คือเท่าที่เราได้ลองเนี่ยมันก็เป็นจริงอย่างที่ที่วิลสันเขาโฆษณานะครับ คือมันเหมือนกับว่าไม้ตัวนี้มันมี control ที่ช่วยให้คนที่ตีบอลแล้วแบบไม่สม่ำเสมออ่ะเดี๋ยวมีจังหวะลั่นบ้างเดี๋ยวมีจังหวะที่แบบแผ่วบ้างอะไรแบบนี้เขาสามารถตีบอลได้consistent แล้วก็ทำให้สามารถแรลลี่ได้ได้นานขึ้นนะฮะตัวสุดท้ายนะครับเเป็นไม้ที่ไม่มีขายในประเทศไทยนะฮะแต่ก็มีให้ demo นะครับสำหรับคนที่ที่สนใจนะก็คือ Wilson Ultra นะครับแต่ว่า Ultra ตัวนี้เป็น Ultra เก้าสิบแปด J นะครับก็คือคำว่า J ก็คือ Japanese มีขายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะเนื่องจากว่า Ultra ตัวนี้มันเป็นโมที่ Kei Nishikori เขาใช้อยู่นะครับ ถ้า คนที่ได้เคยใช้ Wilson Ultra Pro เก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับที่ที่วิลสันเขาออกมาในช่วงเมื่อสัก สอง เดือนที่แล้วเนี่ยจะพบว่าหน้าตามันดูไกลๆคล้ายๆกัน แต่ถ้าเกิดดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าตัวเนี้ยโมของมันเนี่ยหรือแม่แบบของมันเนี่ยเป็นเป็นคนละแบบโครงสร้างเป็นคนละแบบเลยนะครับ ตัว Wilson Ultra เก้าสิบเก้า Pro ตัวนั้นเนี่ยจะจะคล้ายๆกับ Blade ในขณะที่ตัวนี้จะคล้ายๆกับ Pro Staff พวก ซิกวัน รุ่นเก่าๆนะฮะ ซิกวัน เก้าสิบห้า อะไรพวกเนี้ย beam มันจะแบบบางๆแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็จะไม่ไม่ไม่ใช่แบบรีดบางแคบเหมือนกับพวก Blade นะครับ มันจะให้ feel ที่ stable กว่าบอลจะพุ่งกว่านะฮะที่สนามเทนนิสโนอาเนี่ยเราจะทำตัวนี้เป็น demo พร้อมกับตัว Ultra เก้าสิบเก้า นะครับ คือตอนนี้ผมรอรอสินค้าอยู่นะครับ เนื่องจากว่า Ultra เก้าสิบเก้า ที่เขาส่งมาเนี่ยมีแต่ grip สองนั้นเลย ผมกำลังรอ grip สาม อยู่ ถ้ามี grip สาม เมื่อไหร่ เดี๋ยวทำ demo นะฮะ แล้วก็ท้ายสุดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นของ Tecnifibre นะครับ Tecnifibre เนี่ยมี สอง สีนะครับ T-Fight มี สอง สีก็คือ T-Fight Original สีขาวนะฮะ อย่างอันเนี้ยอันนี้เป็น T-Fight สองแปดห้า นะครับ ส่วนอันนี้เป็น T-Fight ID T-Fight ID ก็คืออ่าเป็น T-Fight ที่เขาทำมาในช่วง US Open นะครับ ให้กับอีกาแล้วก็ Daniil Medvedev พรีเซนเตอร์ใช้ในการแข่งขันนะฮะ ตัวหนึ่งเป็นสีขาว glossy กับอีกตัวหนึ่งเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็น matte finish นะครับ เป็นสีด้านนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ย suppose ว่า feel มันควรจะเหมือนกันนะ เพราะว่าสเปคอ่าสเปคมันเขาทำออกมาสเปคเหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่เราลองตีนะครับ สีน้ำเงินเนี่ย feel มันจะจะนุ่มกว่า ในขณะที่สีขาวเนี่ยมันจะมีความแข็ง firm มากกว่านะครับ ซึ่งเท่าที่ผมได้สอบถามกับผู้ผลิตเนี่ยนะครับพบว่าจริงๆอะสเปคมันคืออันเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่า feel ที่มันเกิดขึ้นน่ะสีสีเงาเนี่ยมักจะให้ feel ที่แข็งกว่านะครับ คือ feel เนี่ยมันเกิดที่บริเวณพื้นผิวด้านนอกนะฮะมันไม่ไม่ได้เกิดจากด้านใน เพราะฉะนั้นเนี่ย feel ด้านนอกที่มันมีความเงามากกว่าเนี่ยมันจะสร้าง vibration frequency มากกว่านะครับทำให้รู้สึกว่ามันแข็งในขณะที่ไม้ที่เป็นสีด้านแบบนี้ครับหรือว่า semi gloss หรือว่าเป็น matte finish ไปเลยเนี่ย feel มันจะ smooth กว่า มันจะรู้สึกนุ่มนวลกว่า ความถี่ต่ำกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับ แนะนำให้มาลองเพราะว่า feel มันต่างกันจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่า on paper spec มันจะเหมือนกันทั้งหมดเลย แล้วก็เว็บไซต์ในต่างประเทศ เขาก็บอกว่า feel มันเหมือนกัน แต่พอไปตีจริงๆเนี่ยก็ไม่มีใครบอกว่ามันเหมือนกันนะฮะแนะนำให้มาลองนะครับ Tecnifibre ผมทำไว้ทั้งสีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับสำหรับ demo นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะมา demo นะครับตอนนี้ demo ของเราเนี่ยเราจะมี Specialist ลงไปตีด้วยนะครับซึ่งปกติ เนี่ยเราก็จะ มีการโทรนัดกับลูกค้าว่า ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณจะทดลองอะไรบ้างวันไหนเวลาไหนนะครับแล้วก็ ความคาดหวังของคุณในวันนั้นเนี่ยว่าคุณอยากจะได้ไม้ใหม่หรือว่าคุณแค่อยากจะลองไม้ รุ่นใหม่ๆที่มันออกมาในท้องตลาดก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เราจะ มีมี specialist ลงไปให้ feedback ด้วยนะครับให้คำแนะนำในการเลือกไม้นะก็ใครที่สนใจ demo program นะครับ ทัก ไลน์ หรือว่าทักแชทใน inbox เนี่ยแหละมานะครับพร้อมกับเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับผมจะได้ให้ specialist ติดต่อกลับไปนะฮะ ก็วันนี้เท่านี้ครับขอบคุณครับ